สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ ที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นัทมาด้วยคอนเทนต์ส่องโมเมนต์ TikTok หลิวอี้นายค่ะ คือคู่นี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนสำหรับหลิวอี้นะคะ อาจจะแบบว่ามีคนปัดไปโพขวาบ้างเนาะแต่สำหรับนัทเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยรักแรกพบเลยที่เห็นเนี่ยหลิวอี้เนี่ยนัทปัดไปทางโพซ้ายอย่างเดียวเลยนะจ๊ะคือตอนนั้นอะยังแบบว่าไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะคู่กับใครด้วยนะคือเห็นน้องแบบว่าลำลำแบบว่าแสดงโชว์ครั้งแรกเนี่ยแหละแบบกับกลุ่มเพื่อนเนาะก็แบบว่ามีแบบว่าลำพัดจีนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือถึงน้องจะตัวเล็ก และหน้าสวยแต่สิ่งที่นัทคิดคือนัทจะปัดขวาเอ้ยปัดซ้าย เออถูกแล้วค่ะทุกคนนัทจะปัดซ้ายนัทจะปัดซ้ายนะคะอย่างเดียวเลยรู้สึกว่าแบบถึงใบหน้าสวยๆนั้นจะแบบว่าดูสวยอะแต่ในความรู้สึกนั้นนะรู้สึกว่าหล่อนัทก็เลยแบบเออปัดซ้ายอย่างเดียวจ้ะแล้วคราวนี้พอใน อี พี หนึ่งเนี่ยเด็กทุกคนน่ะจะได้มาเลือกห้องเลือกแบบรูมเมทเลือกห้องกันว่าอยากนอนห้องไหนโดยการใช้เมล็ดถั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามเกณฑ์ตามกฎของเขาแบบใครใช้ถั่วเท่าไหร่เท่าไหร่จะได้เข้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงน้องนายเนี่ยน้องนายก็ มากับกลุ่มแบบกลุ่มหลิวอี้เนาะพอหลิวอี้เลือกเตียงหลิวอี้บอกว่าจะนอนเตียงนี้น้องก็อยากจะนอนข้างบนมันเป็นเตียงสองชั้นนะคะทุกคนหมายถึงห้องน้องอะนะทำไงคะเพื่อนอีกคนนึงก็อยากได้เตียงนั้นเหมือนกันก็เลยใช้การแบบเป่ายิงฉุบอะไรอย่างนี้แล้วน้องก็เลยไปพูดแบบเหมือนกับสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าที่จริงคือแบบว่าเหมือนกับอยากอยากได้เตียงที่ใกล้กับหลิวอี้เพราะแบบว่าเหมือน ชอบเขาแบบว่าในแบบเหมือนแบบในโรงแรมที่แบบกักตัวก่อนมาเข้าเข้าเข้าแคมป์อะเนาะคือเหมือนเขาเคยได้แบบว่าได้แบบหลิวอี้ได้มาแบบพูดคุยได้เข้ามาในห้องได้มาแบบเรียนภาษาเออภาษาไทยสอนภาษาไทยให้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยแบบว่ารู้สึกชอบอยากอยู่ใกล้ดูแบบดูหลิวอี้มีออร่าอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ย แล้วคราวนี้ขอพูดอีกนิดนึงทุกคนจะได้ไม่งงคือนัทอะชอบหลิวอี้นายแต่นัทอะไม่เคยตามดูโมเมนต์เลยนอกจากโมเมนต์ในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเบื้องหลังรายการรายการหลังรายการต่างๆของช่วงนะคะที่แบบเขาจะมีแยกไปอีกอะอีกเยอะเลยอะแล้วก็จะมีแบบว่าพวกเป็นรายการวงของ INTO one อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเอ้ยจะเห็นโมเมนต์หลุดออกมาบ้างที่แบบน้องนายเอะอะก็แบบหลิวอี้หลิวอี้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็เลยจะได้เห็นโมเมนต์จากตรงนั้นก็และอีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยอะคือน้องนายอะจะชอบถ่ายรูปคู่กับหลิวอี้ ลงรูปคู่กับหลิวอี้อัดคลิปอะไรคู่กับหลิวอี้ตลอดคือน้องนายเหมือนคนที่แบบคลั่งรักกันทุกคนแต่หลิวอี้ก็เป็นนะสไตล์แบบว่าก็ถ่ายรูปกับน้องเล่นกับน้องอะไรกับน้องตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออคือเอาง่ายๆเหมือนสองคนนี้เขาแบบว่าคลั่งรักกันอะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าโมเมนต์ของหลิวอี้นายจะเป็นยังไงค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนเราจะต้อง search หาคำว่า หลิวอี้หลิว อี้ นาย เหมือนคู่นี้เขาจะใช้หลิวอี้นายเลยนะถ้านัดแบบเข้าใจไม่ผิดเนาะปกติเขาจะย่อกันแบบตอนแรกนึกว่าแบบจะหลิวนายอะไรอย่างงี้เนาะแต่นี่แบบว่ามาหลิวอี้นายเลยมาลองสองโมเมนต์ไปพร้อมกันจ้ะ น่ารักอะเปิดประตูรถให้ใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นหลิวเปิดให้นายนะ
谁的脸比较像呢？我吧，我吧。
เจ้าแฝด
谁的眼睛大呢？我。
เออว่ะเขามีความคล้ายกันว่ะ
那是吧？是吧？那就是我喽。是你。 <laughs> 谁的头发多？不是我。 <laughs> 谁的个子高？我们吧。拜拜。拜拜。
อ๋อเก็บเสื้อให้พับเสื้อให้ใช่ไหม น่ารัก อ๋อตอนน้องพูดประกาศรางวัล
So good.
啊，是，就最后什么都没有，什么都没有。我盛点米饭，盛点米饭，嗯，给我整点。
你们不想有朋友在你们的房间，我跟刘宇可以牺牲我们的生活。
你中文有点太好了，现在。
你们不想有朋友在你们的房间，我跟刘宇可以。
คือ ในในอันเนี้ย น้องอ่ะอยากแบบว่า อยู่ห้องเดียวกับพี่มากอ่ะคือรู้เลยอ่ะว่านายน้องนายอยากอยู่กับหลิวอี้มาก น้องร้องไห้
เธอเราไม่อิ่ม
เลี้ยงไม่ไหว
ไม่ชอบดูอะไรแบบนี้
อิ่มเถอะ
我们创造营的食堂，看到这儿我就想到我上次给小九做芒果糯米饭的那个时候啊，上次说其实中国的粽子和泰国的芒果糯米饭非常像嘛，所以今天我想带他尝一下
หรอเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กินกันตอนไหนอะทุกคน
我们中国的粽子。好，我们用这个准备给它放进去加热。叮，
บะจ่าง
对，就是这个。
好香啊！
我给你打开啊。
好的。
แกะให้นะ
中国人每年都吃这个。
什么时候吃啊？
端午节。
端午节。
每年的五月初五就是我们中国的端午节。你看，
อืม
它是那种黏黏的糯米红枣，
我这个好香啊！
对吧？
嗯，好吃。
咸蛋黄，
对，咸蛋。
元宵知道吗？中国有元宵节，中秋节的时候吃月饼。
ดอกไม้วันพระจันทร์กินขนม
月饼。
如果有机会可以带你去吃。
นั่งฟังเขาแล้วก็เท้าอยู่อย่างเงี้ย
如果的话，
อ่
你就想。
วันนี้จะมารีวิวการมีผัวออกสาวแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะฮะแต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบกูชอบนะฮะจบแยกๆวันนี้จะมารีวิวการมีผัว
า ชอบชอบอะไรแบบนี้
乐水
ความค่อยของแฟนหนึ่งอัตรา
还有三味线，来个要冰的。先生，我是一号，请下次可以叫我哟。
啊，
再见。
睡觉。
อ๋อโอเคน้องนายหึงเพราะว่ามีคนมานวดหลิวอี้
有的。嗯，可以。
อ๋อนวดนวดให้คนอื่นด้วยจ้ะ
感觉不出来，感觉你肉肉的。
嗯。
น่ารักอ่ะ
舞台是我的第一次机会穿这个衣服，然后中国风跳舞就是
中国舞，
中国舞，然后刘宇帮我很多，但是我还没就是
嗯，做得很好，做得很好，
อืม
很好。
做那么好。
ชอบอะไรแบบนี้
คิดถึงว่ะ
อืม
ขอกอดทีได้เปล่า
พอเอาเสียงมาใส่มันก็โอเคแหละแต่ว่าพอรู้แบบว่าโมเมนต์เบื้องหลังอันนี้จริงๆอะตอนนั้นอะโคตรอบอุ่นอะ
哇！因为你他一直真的一直帮助我，就是真的所有所所所有的东西他，你一直帮助我。对。
คอยช่วยเหลือตลอด
因为你哇，下面还有写话是吗？
对，然后我又我就是
为什么不亮出来呢？
写泰泰泰语的
嗯，
给你。
这么难受。
还好吧？
好好。
หลิวอี้ที่ใส่
绕客 team。你摸到我的垫肩了。我爱你。不灵不灵，不灵不灵，来！哦，
你最小。
我终于成了最小的了。
他很，
他说
不是，
是的，他是。
我是谁的啊？
啊啊！真袜子啊！没完呀，过火是哪个来推我嘛？小九，我终于打破魔咒了！
เย้ทำลายคำสาปได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
刘宇，这个是泰国钱，我选这个呃红色，因为我希望你越来越红。
เออแบงค์ร้อย <laughs> ถึงอยากได้โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันเนาะคู่เนี้ยเขาจะแบบว่ามีความละละมุนละมุนนะทุกคนคือมันจะมีความแบบว่าน้องเอะอะก็จะแบบว่าเรียกหาแต่แบบหลิวอี้หลิวอี้หลิวอี้อะไรทุกอย่างเงี้ยคือในสายตาน้องอะคือมองแค่แบบเหมือนมองแค่คนคนเดียวอะ <laughs> ในขณะที่พี่แบบอบอุ่นมากหลิวอี้คือพูดไม่ถูกอะทุกคนเข้าใจคำว่ามีความหลัวปะคือสำหรับนัทคือแบบหลิวอี้คือแบบยังไงก็โพสายโพสายโพสายเท่านั้นนะถึงจะไม่ได้คู่กับน้องนายแต่นัทก็แบบมองน้องไปแบบว่าในทางที่แบบน้องไม่ได้ดูแบบตัวลางบ้างน้อยอ่อนแออะไรขนาดนั้นอะถึงจะมีมุมแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะในรายการช่วงหรือว่าในแบบว่าเออรายการวงเนาะ Walk เออ Vlog หรือ Walk Vlog อ่ะแล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ทุกคนสะดวกเรียกแล้วกันเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะเห็นโมเมนต์มุมอย่างเงี้ยเยอะมากหรือว่าจะเป็นตอนที่น้องแบบว่าพับเสื้อให้เป็น detail detail เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็น่ารักนะก็ยังชอบคู่นี้อยู่เหมือนเดิมและชอบขึ้นเรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนวันนี้ก็ work from home เหมือนเดิมนะสถานที่ก็เหมือนเดิมจ้ะเป็นแบบนี้เนาะอืมสำหรับครั้งต่อไปนะจะมาทำคลิปอะไรนะคะหรือว่าจะมาส่องโมเมนต์คู่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะแล้วก็ฝากอยากอยากให้นัดแบบว่าทำคู่ไหนทำคอนเทนต์อะไรอะไรเงี้ยก็พิมพ์บอกได้เลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย